เฮ้ยอย่าเพิ่งตีกันเพื่อนๆในวันนี้ครับผมจะพาพวกคุณมาจับโปเกมอนแข่งกันนะครับผมในระยะเวลา 15 นาทีนะครับเพียงแต่ว่าโปเกมอนที่พวกคุณเห็นนะครับมันไม่ใช่เรื่องจริงครับมันคือเค้กเอางี้
อืม
เอางี้กูจะทำการโปเก spawn นี่เอาตัวอะไรดีตัวเท่ๆเลยนี่ไอ้บอสจับเลยกูให้มึงจับเลย
นี่ไคโอก้า
โอ้ไคก้า
จับเลยจับเลยจับเลยให้จับเลยครับ
จับอ่ะจับ
ไคก้า
จะได้ไคโอก้าฟรีเว้ย
นี่ คุณดูครับผมเปิดมาผมให้พวกคุณได้ใช้ไคโอก้าเลยคุณคิดดูนะครับเรียบร้อยครับ
อ้าว
ออกเกมครับ
เอานี่ไอ้มิวจับไอ้นิวจับนี่นิวจับนี่
มิวทูอีโบไอ้เหี้ย
ไหนไหนไหนกูไหนเอาอยากจะป้างอ่ะ
โอเคครับไอ้ยอนี่แล้วกันนะยอนี่แล้วกันนะประมาณนี้ครับคือโปเกมอนทุกตัวของคุณนะครับจะทำการสุ่มนะครับผมและผมบอกเลยครับว่าคุณสามารถที่จะให้โปเกมอนพวกนี้นะครับผมกิน
ไอ้เหี้ย
rare candy ก็ได้ครับผมอนุญาตให้พวกคุณกลายร่างเลยครับถ้าเกิดสมมติเวลมันถึงนะ
อ่า
อยาก
มึงจะสุ่มอีกเหรอไอ้เหี้ย
แบบอยากกลายร่างก็กลายครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะว่ากลายร่างแล้วเป็นยังไงนะครับโคตรเท่ทุกคน มาแล้วนะ
อย่าสปินสปิน
หายครับ
โอ้ย
โอ้ย
กลายเป็นนี่ครับ
เฮ้ย
แต่พันใหม่
ไอ้เหี้ยเท
นี่
่
เป็นไง
โอ้ยตัวโหดเลยไอ้เหี้ย
ในวันนี้ครับการสุ่มโปเกมอนของพวกคุณนะครับจะสุ่มในสุ่มในสุ่มและสุ่มขี้เหี้ยนะครับคือมีทั้งสุ่มเกิดสุ่มเกิดสุ่มตัวสุ่มจับ
อันนี้ก็ตัวเหี้ยอะไรนะ
สุ่มทุกอย่างนะครับปันขี้
อันนี้ก็ตัวเหี้ยอะไรวะ
อะไรปันขี้ไงเพื่อน
ตัวมันขี้ไงและอีโบก็โหด
โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมจะให้เวลาพวกคุณนะครับ15 นาทีนะครับผมก่อนที่ World Border จะบีบไปถึงตรงกลางนะครับถ้าเกิดพร้อมหรือยังครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับผมเริ่มได้ครับ
นี่สับเลยแล้วมันขี้
3,000 ติ๊กไอ้น้อง
ไอ้ปลุกแคตัสวะขึ้นตรงหน้ากูเลย
เฮียปลุกแกตัดนี่กูปาจับโปเกมอนได้ตัวอะไรเพื่อน
จับหมดเลย
เดี๋ยวจับตัวเลยว่ะโอเคครับผมได้ตัวแรกมาฮะ
ฉลาม
ไปดูเอ้ย
นี่ตัวอะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้ยกูได้เป็ดหัวลำโพง
ไอ้เฮียจับมาแต่ละตัวแม่ง
เหี้ย
อะไรแม่งไม่เหมือนที่จับเลยเมื่อกี้
อุ้ยมันไม่มีแถวนี้เลยวะไอ้เหี้ย
ตัว
ไอ้กูจับขี้ได้ขี้อ่ะ
อุ้ย
นี่
โอ้ยหลุดเลยเหี้ย
บางทีมันหลุดบางทีมันหลุดนะครับต้องทำใจนะฮะบางรอบมันก็หลุดนะครับอย่าคิดมากครับ
กะละกะละ
เหมือนถ้าเกิดเราไปใกล้มันเกินไปมันจะหลุดเว้ยเขาก็ไม่เข้าใจนะครับกูได้
เชี่ยโอ้โหนิวบีเป็นฮัตซัม
Hello. ว้าว เชมินเชมิน
อุ้ยเชมินเลยเหรอ
โอ้ยได้ไงอ่ะ
มันกูจับกะละกะได้กะละไอ้วะ
ไออีโวอีโวดิอีโวอีโวดิ
อีโบอีโบ
โอ้ยวีคิปเปอร์ไอ้เหี้ย
อะไรพี่คิปเปอร์ระวังนะเพื่อน หรือ
คิปเปอร์ไม่ใช่โปเกมอน
พี่เปอร์จะโปเกมอนจะจับไม่ได้นะเพื่อน
เคมินต้องเปลี่ยนร่างเป็นร่างสกายนะเว้ย
เอาไปอย่างนั้นละเพื่อน
<laughs>
ไม่เคยอยากเปลี่ยนเท่าไหร่เลยว่า
<laughs> ที่ร่างสกายโหดเลยนะเว้ย
โอ้ เดี๋ยวขอดูหน่อย PC ครับผมได้ตัวเลยมาครับ
อุ้ยตัวเกปปี้
อุ้ยไอโปเกมอนอ่ะต้องให้หน้าแรกว่างไปนะไม่งั้นมันจะไม่ random ให้
จับครบ
ว้า
หลวงพ่อพีซี
ไอ้เพื่อนกูหลุดอีกแล้วเฮียปาจับโปเกมอนงง
อุ้ย
โอเคครับอุ้ยโปเกมอนของซินเทีย
ได้รัวๆครับได้รัวๆได้รัว
ได้โปเกมอนซินเทียมาวะ
มันจะเทปปะวะ
ๆเฮ้ยกาเบียสเหรอ
อุ้ยตัวโหดจะ
ไม่ใช่รถไอ้นั่นน่ะไอ้กุหลาบอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เอากูหลุดไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮีย
อุ้ยไอ้เหี้ยมาเด็กปอมาเด็กปอ นี่จับ
หลุดไหมหลุดไหม
ตะกระบองเพชร
เออวันนี้เลย
จับ
หลุดเลยเหี้ย
เฮีย ไอ้กูได้เป็นตะโกสแต่ร่างสองไอ้สัตว์ไม่อยากพัฒนาเลยว่ะ
เดี๋ยวกูได้ตัวอะไรมาดิเฮ้ยกัดหลอดกัดหลอด
กันหลอดเลยเหรอเฮีย
เฮ้ย
ดีดีดี
ไอ้ขี้โกงไอ้มอนขี้โกงเว้ยไอ้มันเปิดโปรก้างเว้ยไอ้มอนไหนมันเปิดโปรก้างเว้ย
โอ้โห พี่โกงเว้ย ได้ยังไงครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว แล้วท่าห้ามเปลี่ยนนะครับเพราะท่ามันถูกสุ่มไปหมดแล้วนะครับโอเคป่ะ ท่าทุก
ได้
เดี๋ยวห้ามเปลี่ยนท่า
ตัวห้ามเปลี่ยนนะห้ามเปลี่ยนท่านะ
เลย แต่อัพเวลได้ไหม
อัพเวลได้นะห้ามเปลี่ยนท่าเพื่อนนี่นี่นี่อุ้ยผมได้ที่มาว่ะไอ้ท่าเหล็กมันชื่ออะไรนะเหล็กแฟรี่อ่ะ
อุ้ยที่อเมริกาเอ้ยแบ็กกี้เฮียได้แบ็กกี้เออไอสัตว์กูหลุดแล้ว
ขอให้ไม่หลุดขอให้ไม่หลุด ขอให้ไม่หลุด
ผมตายแล้วเรียบร้อย
พ่อมตายแล้ว
เฮีย
พ่อมตายไม่หลุดขอบคุณครับวัยรุ่น
ไม่หลุดได้กำลังจอยโลก
พ่อใครดูว่าที่โดนเกีย
อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
กิงกา
อย่าหลุดนะ
อะไรกิงก้าพ่อมึงมีท่าไฟเหรอเนี่ยอันนี้กิงก้าประเทศไหนเนี่ยเมืองจีนเหรอ
เอากูบอกทุกอย่างมันจะแบบ
ไฟพัดเนี่ย
ไก่ไฟพัดพอ
อ๋อเออว่ะ
ยกเข้ามาเพื่อน
กำลังเข้าครับ
ได้ครับเพื่อน
โอ้โห
หลุดพ่อมตายหลุดพ่อมไม่ตาย
พ่อยังสบายดี
พ่อยังสบายดีอย่าหลุดอย่าหลุดอ้า โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มีเราอยู่ปานกลาง
อ๋อไม่ใช่นี่ตัวคิงไอสัตว์พ่อมึงหรอกกู
พี่ไดดอนพ่อ
เหี้ย
เลยดอนนี้
มีอะไรดัง
โอ้ย
เหรอ
เจอเชฟเปาเหี้ย
หลุดไฟผ่านเลยเหี้ย
จับเชฟเปาได้เหี้ยไม่เห็นท่าเลย
เฉียดเป่า
อยู่ก็หลุดบ่อย
ดูก่อน
ไอ้ปอจะหลุด
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ว้า จะไม่ได้เล่นเลยเหี้ยบอกเล่นได้อยู่ไอ้เหี้ย
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด ไอ้ปอจะหลุด อย่าหลุดอย่าหลุดไอ้ปออย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
เฮ้ยนี่มันพระเอกแล้วอ่ะ
อย่าหลุดอย่าหลุด หนึ่ง
ว้า
ไอ้กูไม่หลุดกูไม่หลุด โอ้
แค่ปวยบอลแข่งใครอยู่เซิร์ฟนานมันกว่า ใครอยู่นานสุดมึงชนะแล้ว
กูไม่แข่งแล้วโปเกมอนไอ้เหี้ยกูแข่งใครอยู่เซิร์ฟนานสุด
อุ้ยตะกะเพราโอ้ยยี่ตะกะเพรารักแรกไอ้สัตว์
ดูแปลงปันขี้ขอดีๆได้ไหมแปลงปันขี้อย่าหลุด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 โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยมิว
อะไร
เฮ้ยได้ไงอ่ะเกรียนเว้ย
เชี่
เกียร์ปะเนี่ย
นี่มันเกรียนเว้ย
ย ได้มิวแต่ท่าเฮียอะไรบ้างก็ไม่รู้
สอง
โปก้างเว้ยบอสเปิดโปก้างเว้ย
อย่าหลุดอย่าหลุด โอ้เหี้ย
ดิโต้
โอ้โหแต่ละตัวครับคุณพี่เหี้ยหมดเลยครับ
ไม่ได้เทพด้วยเหรอ
อุ้ยไทนูไทนู
โอ้ไทนู
นี่แต่ท่าเยี่ยอะไรครับ
เอาทำไมมึงไม่เปลี่ยน
ประเด็น
ได้บอยว่ามายามาด้วยไอ้เหี้ย
ไทนูไม่เก่งเพื่อนต้องเปลี่ยนเป็นซิลเวเลียนก่อน
ก็เนี่ยซิเบเรียนในซิเบเรียนมา
อ๋อแล้วไปแล้วไป
<laughs>
อุ้ยท่าเล่นได้ด้วยครับ
โอเคโอเค อุ้ยเฮียเขาได้ของดีกันแล้วกูไม่ได้เฮียอะไรเลย
อุ้ยในลิซาดอนครับลิซาดอนลิซาดอนมีชาโดว์บอลครับไอ้ลิซาดอนภาคไหนเนี่ย
โดนพ่อไม่ใช่หรอ
ลิซาดอแบบในหนัง
อ้าวกูหลุดอีกแล้ว
ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยกูดีสู้ไม่ได้สัตว์
ครับ Master Ball ทั้งหมดแล้วครับผมจะไม่จับเพิ่มนะ Master Ball กูหมดแล้วนะ
โอเค
Master Ball หมดห้ามจับ
เอาแค่มอนบอลนะ
ใช่ Master Ball หมดห้ามจับเพิ่มนะครับแต่เก็บของเพื่อนที่ตกตามพื้นได้นะครับครับ
นะครับ
Master Ball หมดห้ามจับแล้วนะครับเพราะว่าเราจับไปเยอะแล้วนะครับ
เออ
ไอ้ดิวหลุดแล้วหลุดอีกไม่หลุดแต่เพื่อนก็ได้โปเกมอนไงเพื่อนไอ้บอสปาเล่นๆหน่อยดิสักลูก
ไอ้สัตว์
โดนกูดูด
เหลือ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 
มันเหลืออะไรขนาดนั้นน่ะ
ไอ้พวกกูหลุดไม่พักจะได้จับไม่กี่ตัวเพื่อน
<laughs> กูก็ไม่ต่างกับมึงหรอกเพื่อน <laughs> ไอ้บอสหลุดอีกแล้วเหี้ย
อ้าว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจับได้บีเดิลพ่อมึงอะ
<laughs>
อุ้ย Master Ball ใครหล่น Master Ball ใครหล่นโดนเก็บนะครับ Master Ball ใครหล่นโดนเก็บนะครับปึ๊บปึ๊บ นี่
หุยได้ยุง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 ออโตบีท
โอ้โหยูมาตาบีทแพ้
ได้
แพ้บิน
ตัวอัลตร้าบีทเหมือนกันแต่ท่ายังกาก
สี่
ไอ้ยุงออโตบีทแต่กูมีแฟรี่สี่ท่ามึงว่าไงอ่ะ
โอ้ย
ยูมาตาบีท
ยีรอส
ใช่เหรอ
แฟรี่สี่ท่า
<laughs>
ไอ้กูขอดูที่ตัวที่กูจะเล่นเนี่ย
มาเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ยี่เก่งกล้ากูมี Fairy สามท่าเพื่อน ไอ้บอลลูกสุดท้ายครับในการจับฮะขอให้ไม่หลุดได้ไหมครับขอตัวดีๆฮะวัยรุ่น ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดตัวดีๆว้าวโอ้โหขอบคุณสวรรค์ท่าเฮียดูที่ไหนนะดูไอ้นิ้วหน่อยนิ้วได้ตัวอะไรเพื่อน
มีตัวกาก
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ไอ้นกดำไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้สัตว์
<laughs> มันร้องโง่ว่า
ไอ้เหี้ยกูได้ตัวเองไอ้สัตว์กูได้ตัวเองกูได้ตัวเอง
ไหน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 มึงได้อะไรยก
โอ้ย
ได้อะไรได้อะไร
ไอ้เหี้ยกูได้ตัวเองกูได้ตัว
ไอ้คิงไอ้เหี้ย
แก
เอง
<laughs> หลุดไอ้เหี้ย
กูได้ตัวเองกูได้ตัวเอง
เกมนี้ได้หลุดไม่ได้แข่งจับได้เลยจับได้เลยห้ามเปลี่ยนท่านะครับไปรุ่นห้ามเปลี่ยนท่านะครับ
ไอ้เจ็ดแม่ดื้อบอลเลยสัส
ไม่เลือกตัวแล้วกูเลือกตัวที่มีท่าตีแล้วกันนะไอสัตว์ส่วนใหญ่ไม่มีท่าตีครับ
อุ้ย
มาจับหลุดปั๊บเลย เฮียได้อะไร
หมดแล้วหมดแล้วผมหมดแล้วบอลผมหมดเกลี้ยงแล้ว
ได้อะไรยอก
ได้โปเกมอนฟอสซิลไดโนเสาร์อะ
โอ้ฟอสซิลไดโนเสาร์
ไอ้ไทรเซราทอปอะ
ทีเล็กทีเล็ก ไอ้เหี้ยอย่าลืมนะครับนอกจากท่าสุ่มนะครับช่วยกรุณาดูธาตุโปเกมอนด้วยครับ
ท่ายังสุ่ม
สุ่มธาตุด้วยเหรอ
มึงดูธาตุมึงดูธาตุ
ใช่เหรอเฮ้ยอะไรไอ้ที่ตัวเขียวๆนี่อะไรโปเกมอนอะไรเนี่ย เฮ้ยโปเกมอนอะไรอะวิ่งมาหากูเลยนะไอ้เหี้ย
โปเกมอนระเบิดได้
ปฏิออส
ช่วยกูด้วยมอน
โปเกมอนระเบิดได้มึงดูธาตุโปเกมอนมึงดูธาตุโปเกมอนธาตุโปเกมอน
ขอดูการ์ดอน ถ้าโปเกมอนกูปกตินะเพื่อน
หล่อ
เออ
แน่ใจ
เอาของผม
ไม่ใจ
ดูครบทุกตัว
ก็ดิซาดอนก็ไฟบินปกติ
ไหนไอ้บอสธาตุโปเกมอนปกติไหม
ปกติปกติ
หล่อทำไมสแวมเพิร์ดกูธาตุผีพิษวะ
<laughs>
โอ้โหซิสไอ้เหี้ยฮัสซันกูไม่มีธาตุเหล็กฮัสซันกูมีแต่ไฟกับผี เหี้ยอะไรเนี่ยครับตอนนี้ทุกคนหมดแล้วใช่ไหมครับ
โอเคบอลกูหมดละเออ
โอเคโอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
เอาเตรียมโปเกมอนเลยเตรียมโปเกมอนเลย
ผมเตรียมโปเกมอนแล้วนะครับผมเตรียมโปเกมอนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับมาถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับยอ battle กับกูก่อนไหมเพื่อน
มาเลย
มาเลยมาครับเดี๋ยวผมจะทำการ battle กับยอก่อนแล้วกันนะครับมากดมาเพื่อน
มาเลยครับไอ้น้อง
ไอ้ ว้ายสลักคิง อุ้ย
จะเดาไม่ถูกเลยมีท่าอะไรบ้าง
มาแบบนี้ผมจะเอาไงดีครับเนี่ยวัยรุ่นเรียกกันนะ Future Sight ครับพลังจิตฮะ
เจอกันอีก2 turn
เยี่ย
เฮ้ย
นี่ช็อตไปหน่อยทีนึงครับเอาตัวอะไรมาดีวะเอาตัวอะไรดีวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยคือกูไม่มีธาตุไฟเย็ดไหม
ไอ้ที่นี่อาจจะไม่ใช่ธาตุไฟก็ได้เนี่ย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้เฮียของพี่มดมันมั่วไม่ใช่เหรอ
นี่ตัวอะไรอ่ะอุ้ยพัดไฟพัดไฟ
นี่ไงธาตุไฟธาตุไฟ
นี่เดิน
ธาตุไฟเหี้ยอะไรไม่มีเหี้ยเจอกูใช้พลังจิต
ไป พาชาร์จประเจ็บเอ้ยเจ็บใจ นี
อุ้ย่ อ่ะอาบีอะไรอ่ะ
บอกแล้วทุกอย่างมันสุ่มหมดแม้กระทั่งอาบีนะ
โอ้เปลี่ยนอาบีด้วยโอ้โห
ไอ้มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยอัพบวกอัพบีเปลี่ยนหมดเลยครับไม่มีอะไรเป็นจริงทั้งนั้นทุกอย่างคือเค้ก นี่ทำอะไร
โอ้ยมึงเจอนี่เลยธาตุนี้กูจำได้
โอ้ยตาย
เฮ้ย
มึงเป็นธาตุพืชแต่มึงโดนธาตุน้ำไอ้เหี้ย
เอาตัวกูมึงก็มาธาตุไฟ
เอา
กีธาตุไฟไหลเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอา
โดนกูสับขา
เหี้ยก็ไม่บอก
โดนกูสับขาเหรอ
ก็ไม่บอก
เฮ้ยเฮีย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
กระเพื่อมโลกไอ้สัตว์
โลกัดหลอดไป นี่ไป เดี๋ยวกูมีท่าน้ำอยู่ เฮ้ยทำไมกูจีแม็กใส่มึงไม่ค่อยได้ผลวะ
อีแม็กมันเบาจังวะ
Zap Cannon แล้วกันนะ
อีแม็กเหี้ยอะไร
อู้ Zap Cannon หลดได้ Zap Cannon หลดได้ อุ้ย ไอ้ เอ้าทำไม Zap Cannon
ตายไปเลย
แล้วมึงเจ็บแบบ super effect อะมึงไม่ใช่ธาตุไฟเนี่ยย้อมมึงโกหกกู
ก็ธาตุไฟมันขึ้นว่าธาตุไฟอ่ะ
มันขึ้นไฟไอ้เหี้ย
ไม่คือแบบถึงมันจะขึ้นไฟแต่เมื่อกี้ผมใช้ Zap กูใช้ Zap Cannon ใช่ป่ะไอ้ยอก damage คูณ 2
กูก็ไม่รู้แล้วดังนั้นอ่ะ
Shadow Ball
ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนอะดิ
โอ้ยอย่า
นี่ไง ลิซาต้าใช้ชาร์ดบอล
นี่เห็นป่ะดูดิ
ไม่ใช่นกไม่ใช่นกไม่ใช่นก
Zap Cannon ไม่ใช่นกมันไม่ใช่นก พ่อ
ไอ้นี่ไม่ใช่นกแน่ๆ
ไอ้กูชาโอ้ยกูชาไม่
เฮ้ย
ไอ้บัตเบิร์นไม่ใช่นกไม่ใช่นกนี่โดน
หยุดเลย
เอาช็อต
ชา โดนชา
เรียบร้อยโอชาตายไปเลย
กันรอ
ตัวมึงเป็นตัวอะไรกันได้วะ
เจอกูลงสนามอีกรอบไปเฮีย
ราชาลงสนามชิลิงบอเต้ โอ้ย
โดน
หายเลย
เจอน้ำเย็นไอ้เฮีย
มา ตะกูเกกา
เฮ้ยเกก้ามันท่าที่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ชิกิงก้า
กูก็ไม่รู้
สุ่มชิบหายเลยไอ้เฮีย
แฟรี่แฟรี่
ไม่รู้เลยเลย
ดี ท่าอะไรดีวะ ออกไปออกไปออกไปกูไม่ชอบหน้ามึงเลยวะ
ไอ้เค้กคิงนี่เป็นเหล็กแน่ๆเลยเนี่ย
เออเอามาโปเกมอนโบราณว่ะไทรเซราทับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก่งการเป็นเทลวินด้วยสัตว์
เฮ้ยตัวนี้เป็นเหล็กตัวนี้เป็นเหล็ก อุ้ยทำอะไรไม่ได
เฮ้ยตีไม่เข้ามันเป็น้ผี
เออตีไม่เข้าตีไม่เข้าเออเก่งกล้าผีจริงผีจริง
เฮ้ยตีเข้าดีว่ะ ตีเข้าดิ
ไม่อันนั้น Future Sight ไง
อ๋อเออว่ะ
อ๋อ
หลับเด็กตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นเขียนนอนผีเสื้อมึงท่าที่อะไรเนี่ยไอ้แบบ
กูไม่บอกมึงหรอกไป อะปิ้ว
ถ้าตีไฟมาแรง
เฮ้ยไฟไม่ได้ผล
ไอ้เหี้ยมันเป็นท่าอะไรเนี่ย
มึงไม่ได้เหี้ยเนี่ย
อ้าวหนามเหรอ
มันเป็นเหล็กพี่ออกไอ้เหี้ยผีเสื้อเนี่ย
เออ ดราก้อนคอดราก้อนคอก็ไม่ได้ผล
เออการพิษ
โอ้ยจะเดากันยากแล้ว
สู้อะไรกันเนี่ยไอ้เฮียกูงงชิบหายเลย
อะไร ไม่ได้อะไรเนี่ยยอกไอ้สด
เขาเลยบอกอย่ามองคนที่ภาพลักษณ์ข้างนอกไงแต่นี่อย่ามองโปเกมอนที่ภาพลักษณ์ข้างนอก
กูไม่รู้
นี่อุ้ยตัวนี้ท่าอะไรอะ
สีตัวใหญ่ไว้เฮีย
ไม่รู้เป็นธาตุอะไร
มีแต่โปเกมอนดึกดำบรรพ์
ไฟบัส ตี
อุ้ยเจ็บเจ็บมันเป็นอะไรอ่ะเป็นน้ำเหรอเอ้ยเป็นพืชแน่เลยเนี่ย
ว้าย
เป็นเหล็กไว้เฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้มอนมันธาตุอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ตีดักกันคอกูท่าอะไรวะไม่บอกอุ้ยท่าโคตรดีทุกคนของผมเนี่ย
ธาตุเทียธาตุคิมโม
ธาตุกูอะ
ยังมีสองธาตุเหรอ
มีสองธาตุ
อูเดาไม่ถูกแล้วนะ
แถมสองธาตุกูอะไม่แพ้ใครแน่นอนเว้ยไม่บอกด้วยว่าธาตุอะไรแต่มึงก็ไม่มีทางเอาอะไรตีกูเข้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยผีมืดอันเนี้ย
มันไม่ใช่ผีมืด
ชื่อมันเป็นอะไรวะ
เป็นไรวะอุ้ย
อะไรวะ
ไอ้เจอเดอะแบกทีมก
เอสเวลี่เป็นเหล็กู ไม่ไปเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหตัวนี้จะเอาชนะมันยังไงเนี่ยอ่ะฮิวต่อฮิวหน่อย
เอ้ยอะไรอ่ะ
วิดรอครับเพิ่
ฮิวอะ
มป้องกันครับ
อ๋อ เอ้ยเอ้ย
เนี่ย ปึ๊บตีไม่เข้าเลยเห็นปะ
ไม่เข้าไม่เข้า
กูโปกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
<laughs>
เปลี่ยนตัวครับ
เก็บตัวเลย
นี
วอมเพ่
สวอมเพิร์ด
ผมเพื่อนตอนเอ้ยเขาพี่มอเขาแอบหลุดพูดมาอยู่มันเป็นอะไรมันเป็นผีเนี่ยพี่ต่อยไม่เข้าเนี่ย
เป็นผีโอ้ยเพี้ยน
เฮ้ อ่ะกูรู้แล้วมึงตัวอะไร
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
นี่ละกันกิกกันเดนไม่ได้ผลอีกมึงธาตุอะไรเนี่ยไอ้ยอกธาตุอะไรอ่ะ
ไม่ใช่น้ำ อะไรวะ
เออกูโม
ไฟตีไม่เข้าพืชตีไม่เข้า
ไฟก็ตีไม่เข้าเพื่อนก็ตีไม่เข้า
เดี๋ยวมานอนโชว์ไปที
มันเป็นไฟเหรอเมื่อกี้
ไม่มันตัวอะไรอะกูไม่รู้
มันได้บีนี่บ่เปลี่ยนธาตุ
หรอ
เอ้ยโอ้โหขี้โกงจัด
เหี้ย
ว้า
ดูเรียด
ตาย
เดือดเลือด
ไม่มีแล้วตัวท้ายแล้วไอ้เหี้ย
สรุปเป็นตัวท่าอะไรเนี่ยเป็นตัวมาเป็นหัวลำโพง
ไอ้เหี้ยไอ้หนวลลำโพง
เชโบรันไม่โดน
ว่านี่แหละยะ
เฮ้ย
แดงอยู่
ถ้าต่อสู้ก็ไม่ตีไม่เข้า มึงตัวเหี้ยเนี่ยเพื่อน ตีทำอะไรเป็นหัวลำโพงกูไม่ได้
กูยังไม่รู้ตัวละครกูเลยว่ามันเป็นธาตุอะไร มัน
นี่แน่
เรียบร้อยหมดแล้ว
คิดว่าธาตุอะไรนั่น
เรียบร้อยครับผุยยอกแพ้แล้วครับรอบนี้ บดินกับไอ้บอสครับ
เย้เล่นสุ่มเป็นสุ่มเลยไงไอ้สัตว์
เอาก็สุ่มแล้วก็สุ่มอีกแล้วก็สุ่มอีก โอ้ย
มิวมิว
บิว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 
ไอ้เหี้ย
มิวมิวมิว
มันคือธาตุอะไรวะไอ้เหี้ย
กูก็เล่นอะไรเนี่ยเหี้ย
มึงกด M ดูดิมันบอกว่านี่
ไม่บอกอ่ะใส่หลับให้หมดอ่ะ
กูสปอร์
ใส่หลับให้หมดเลยไอ้เหี้ยกลัว
ยังมิวไม่มีสปอร์ได้ไงวะไอ้เหี้ย
มีสปอร์
สัตว์
นี่เป็นธาตุอะไรวะ
ยกตีเข้ายกตีเข้ายกตีเข้า
อะไรมันตื่นไวจังอ่ะ
นี่เจอโปเกมอน
โอ้ขี้ด้วยไอ้เหี้ย
สปอร์อีกแล้ว
หลับอีกรอบนึง
บอยไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งตื่นดิอย่าเพิ่งรีบตื่นดิหรือมันเป็นผีจริงๆวะเอา normal ตีอะ
ผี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 
มันเป็นผีจริงๆด้วย
ตีตื่นมาตบอุ้ยอุ้ยโฟกัสปาจะได้ผลมิวเป็น normal แน่เลยสปอ
หลับไปก่อนหลับไปก่อน
ร์
นี่กูดอปสปอร์เดียวเลยไอ้เหี้ย
หลับไปก่อนหลับไปก่อน
ไอนิวมี
ฮิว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 
ไอนิวมันมีอาบีนี่ไงอาบีตื่นไวอะอาบีมันอะ
เรียบร้อยราวนี้ไม่ตื่นโดนกูชก
อาบีไอนิวอะ
ตื่นแล้ว
ตื่นทุกตาอุ้ยลบ
เฮ้ยไม่โดน
ผลิตแชคเกิลครับตื่น
ชก
เอ้ยเตะไฟ
เออ เข้าไม่เข้าไม่เข้าเปลี่ยนตัวดิเปลี่ยนตัวดิเรียบร้อย
อุ้ยต่อไปครับไอ้นิวเอาตัวอะไรมาครับ
ไอ้มิวโคตรโกง
เยี่ย
ไอ้ที่นี่มันท่าอะไรอีกเนี่ย
อีเกิลอุ้ยนี่พลอะไร
อุ้ย เร็วมากเร็วมากๆหลับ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 ให้หมดหลับเฮ้ย
สปอยแล้วเฮียมิวสัตว์
อ้าว
ไอ้ที่มันเป็นพืช
เฮีย
ไอ้โดนลาม
เหรอ ไอ้ที่มันเป็นพืช
เป็นเพื่อนได้ไงเนี่ย
ออกมาเลย
พืช ดี
อ้าวไม่ใช่ผีด้วย
หายแล้ว G Max ไฟโบไม่โดน
มึงใครเนี่ย เฮ้ยได้ไงวะ
ไอ้ไม่ลด
ฮะ
อุ้ย
เลยเฮียจีแม็ก
และ G Max เฮียอะไรไม่เข้าเลยเนี่ย
จีแม็กชอบปัญญาอ่อน
กูตัดเลย
โอ้ยเฮีย G Max มันท่าปลอมไอ้สัตว์
ไอ้ผีมึงก็ผีปลอมไอ้สัตว์
เฮ้ยกาเซเลียกาเซเลีย
เหี้ย
มาดิเฮียมาน้ำแข็งมาน้ำแข็งแต่อะไร
อุ้ยใช้ไม่ค่อยได้ผลใช้ไม่ค่อย
เหี้ย
แต่มี
ได้ผล
หายแล้ว
ผ้าไฟ
ไปเดินสแลปมันไม่ค่อยได้ผลนะมึงดูดิเพื่อน
อะ โอ๊ย ถึกนะถึกนะถึกนะตัวนี้ถึกนะโดนเผาไปเด้
อุ้ย
ไอ้เฮียนั้นไม่ใช่น้ำแข็งด้วยนะ
มันแข็งปลอม
อะไรวะเนี่ย บิน
โอ้มึงบินได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ผล
มีปีกเหรอ
มันบินได้ไงดิ
บิน
มันบินแล้ว
ลงมาแล้วโบ
โปเกมอนที่อะไรบินได้
พ่อมึง
ไอ้หมาบินได้เลย
เหี้ยโพนี่เหรอเฉียนเป่าเฉียนเป่า
ไอ้เหี้ย เอาไฟไปอีกรอบอ่ะ
ออร่าสเฟีย
ไอ้ตีเข้าตีเข้าเจ็บด้วย
อุ้ย ชื่อ super effective
โอ้ยมันเจ็บกว่าเหี้ย
อุ้ยเฉียนเป่าตายแล้วเฉียนเป่าจะตายแล้ว
เอาแล้วไงเฉียนเป่า
นี่
โอ้ยเฮีย
นี่ไงอุ้ยเป็นน้ำเหรอสัส
เหี้ย
ชี้เฉียดเป่าเป็นละวานน้ำแข็งเหรอ
เป็นตัวอะไรไม่รู้
เพื่อนกูไม่อยู่กับคนจีนเยอะไม่ได้รับพลังคนจีนเนี่ยโปเกมอน
มาแล้ว
โอ
จีน
เอ้ย้มันเจ๊ก
ยกีตาร์อะไรเนี่ย
นี่ไม่
เฮ้ย
ไม่เข้าด้วย
ค่อยเจ็บไม่ค่อยเจ็บ ตีไม่เข้าตีไม่เข้า
เฮ้ย fairy
เอ้ย
เอ้
นี่มันเป็น fairy เหรอเนี่ย
ย
กูไม่รู้เลยท่าเหี้ยอะไร
ไม่บอกเวลารีสอร์ทครับ
โอ้ย
ตีตัวต่อไปครับ
ทำไมเป็นร่างนี้วะไอ้เหี้ย
คนน่ารักเลย
แอบ
ทำไมเป็นร่างนี้วะ
อุ้ยตีเข้าตีเข้า
อุ้ย
วิอะไรอ่ะมังกรตีอะไรไม่เข้าเหรอ
กูเป็นท่าไฟแต่กูมีบูทแฮมเมอร์เอาเหี้ยที่ไม่เข้าเลย
เฮียลาคนน่ารักเลยทุกคน อุ้ยตีไม่เข้าครับ
เฮ้ยเป็น normal เหรอเนี่ยโอ้กูโดนหลอก
เรียบร้อย
เผาเลย
กี่รอบแล้วเนี่ย
เอ้ย
มา
อุ้ยนี่ไม่ใช่น้ำแน่นอนไอ้สัตว์
คิง คิกเกอร์คิกเกอร์ มันท่าอะไรวะเอิร์ธ
โดนกู earthquake
อุ้ยเออเพลง
เควก
เบียร์เพลง
เอา
ไม่เข้าไม่เข้า
โอ้ไปเข้าไอ้สัตว์
ไม่เข้า
กลางกำแพงก่อน
พายุหิมะครับ เผาครับไม่เข้าอีก
โอ้ย
อุ้ยแรงแรง
ไอ
ตาย
้
โดนชิปูมีท่าน้ำแข็ง
เอาธรรมดาธรรมดา
โอ้เฮียอะไรเนี่ย
ปูเก่งไงน้อง นี
ส่งผีพี่
่
ผีอะไรเนี่ย
นี
โดน่ ไม่แรงเลย
อุ้ยแรงเฮีย
แฟตแคนนอน
อ่ะ กูตาย
ตายไอ้สัตว์
เรียบร้อย
เฮ้ย
ว่าอะไรตัวอะไรวะ
เฮีย
เหลือมิว
มิวอีกแล้ว
โอ้ยมิว
ไอ้เหี้ยมิว
โดน
มา
เอ้ยช็อต
หลับอยู่หลับอยู่
ตื่นโอ้กีฬาแล้วไอ้เฮียไม่ตื่น
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ซาเคซอสอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตายตาย
ตายไปก่อนตายไปก่อน
ทีเด็ด
อุ้ยเป็นพิษจักรพรรดิ มาแล้วครับ
ชีวิตปกติมันเป็นเหล็กนะ
แอนโทนิออน นี่
ตา
ไอ้เงี้ยกูมีหายจับเค้ก
เรียบร้อย เฮียไอ้บอลไม่จบอีกเหรอ
มาตาดูกัส
มาตัดเดียวกัน
ตัวท้ายเลยไอ้เฮีย
เดี๋ยวนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์
อันนี้มันโดนกัดธรรมดาดีกว่าเฮียนี่โดนไฮจับคิกเพื่อนกู
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ยมันอึดจังวะ
ไอ้
มง
ว้ายว้าย
โอ้ย มึงได้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
แรงเอ้ากูตายด้วยเหรอไอ้เฮีย
กู
มาครับ battle ฮะรอบแรก มาบิวกับเป็ดหัวลำโพงครับ
โอ้ ยตัวฮิตประทานอะไรวะ
ไม่บากโอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ไม่รู้มันเสียทางครับ
ไอ
กดไหนแรงสุดกดเลย
้
หายละไปนอนอีกรอบไปนอนก่อน
อาจุ้ย
ชิว
เฮ้ยไม่หลับ
เออดีว่ะเฮีย
ไอ้ตบแป้งเลย
กวนมันเป็นพืชเหรอเนี่ย
โดนกูเป็ดหัวลำโพงบิสบูสมาแล้ว
เชิญบูเด็กแท็กด้วย
โอ้ยอะไรเนี่ย
มาเลยกิ้งก่า
บิสบูสมาแล้ว
เป็นผีปลอมไหมเนี่ย
พี่ป๊อปพี่ป๊อปอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
ไอ้
ดีเฟนส์นะครับ
พูดอีกรอบนึงนี
อุ้ยเจ็บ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 
จะเป็นพืชนี่
Hello.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีตัดผี เร็วกว่าอู้ไม่แรงเลยมันเป็นอะไรมันเป็นไฟหรอ
ไอ้ อุ้ยผีมันเร็วกว่าผีมันเร็วกว่า เพชรเรา
เอือ
ไอ้เหี้ย
ตายน้อง
ที่อะไรดีวะฆ่ามันได้มาตาโดกัส
ตัวมันซบไอ้เหี้ยไอ้เฮ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่
ไม่
ไม่
เจ็บ
เข้าไม่เข้าไม่เข้ามงอี
เข้า
โอ้ยเฮ้ยตายเหี้ยเนี่ย
กรอบนึง <laughs>
โอ้
โอ้โหแรงไอ้เหี้ย
โหแรงอ่ะ
อู้แต่เฮียลิกอยแรงจัด
อุ้ยตัวอะไรวะไอ้บอสตัวเหี้ยเนี่ย
ไอ้เฮีย มาตาโดกัส
อุ้ย อุ้ย
เป็นโดกัสเฉยๆ
เฮียนะครับแล้วกัน
ยี่โดกันเฉยๆได้ไหมโคตรจังวะกี่กระเด็น
เฮ้ย
ยีดูดเลยเหี้ย
ดูดเลือดแป้งเลย
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียนี่มันเป็นอะไรมันเป็นผีเหรอ
แล้ว สแวปเปิดกูไม่บอกกี่กระเด็น
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ดูด
สกายแท็กเฉยเลยวะ
เป็นหมามันบินได้ไงวะไอ้เหี้ย
เออดิ
เอามา ท่าอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยสกายแท็กอุ้ยเขาเจ็บเขาเจ็บ
ฮึบ ครึ่งหลอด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 
ทันนะ เดี๋ยวไป สายช็อก โอ้โหไม่เจ็บเลยเลย
ไม่เจ็บ
เอ้ยมันระเบิดตัวเอง
Explosion ฮะ มันเป็นท่าฆ่าตัวตายเหรอ
เอาก็ explosion ไงระเบิดตัวเองอะ
เอ้ยเฮียแล้วเขาไม่ตายด้วย
เออระเบิดเลย
มันได้เฮียอะไรวะท่าเมื่อกี้
อย่าเดินเกินแล้วเอ้ย
โยน
โคตรเจ็บเลย
ท่าโคตรแรงท่าโคตรแรง
ปิดตัวก่อนเว้ย
ไม่แพ้ดิ
เฮ้ย
มา
ชื่อมันเป็นอะไรเหล็กเหรอเหล็กอีกแล้วเหรอ
อย่าล็อกถาม
ช็อต ตู้ ฮะ
ไม่เข้าหรอกมึงอะ
แพรรี่อะไรเฮีย
ตัวกูไม่ใช่เหล็กแต่กลัวกูอะกูจะบอกให้ก็ได้โอ้ยเจ็บไอ้
เอามัน
ไม่เป็นไรเลย
อุ้ยเท่จังแบบไม่เข้า
โอ้ยมันไม่เข้าอ่ะ
ตัวกูเป็นเหล็กแฟรี่
ลาก่อนลาอะ
ไอ้ควาย
อุ้ยตาย
โอ้โห
ไปซะ
ย
เหล็กแฟรี่เหรอ
เอ้ยแฟร์ตันเกิล
ตายขี้โกงจัดยี่เหล็กแบรี่
เออ ไอ้ที่นี่อะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยทำไรนะ
ไม่เข้าเลยครับ
เอาดิไปพาราบริกชาร์จ
ชื่อเป็นอะไรอย่าลืมไปแล้วอ่ะ
ไม่บอก
เหลือปูละ
ไอ้ปูโง่ๆกูไม่ชอบเลยว่ะคิกเกอร์
ชื่อมันเป็นอะไรวะ
ไม่บอก
เอิร์ธเควกเลย
อ้าว
เรียบร้อย
เฮีย ตัวสุดท้ายแล้วกัสลอด
อู้พ่อมึงไอ้เฮียนี่ตัวอะไรเนี่ย
เอาไปดิ
เอิร์ธเควกอะ ปับ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปเข้าครับแต่เป็นเยอะอยู่แล้วครับตอนนี้
ไอ้ Zap Cannon
วิ่งแรงสัตว์
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Zap Cannon ไอ้
โอ้ย
เรียบร้อยครับ จบ ธรรมดาครับวัยรุ่น รอบนี้ผมก็ชนะไปนะครับวัยรุ่น
เหี้ยสุ่มโคตรเยอะเลยคุย
<laughs> โอเคครับก็จบแล้วนะครับสุ่มในสุ่มในสุ่มในสุ่มแล้วก็สุ่มอีก
ไอ้หลุดโคตรบ่อย
โปเกมอนสตีนเลยสุ่มชิบหายเลย